สวัสดีครับ น้องใบบัวฟาร์มครับผมก็วันนี้มาทำคลิปยืนยันสายพันธุ์นะครับผมให้กับพี่จิตธรรม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับผมก็เป็นสายหยกเพชรเสือดำสายยักษ์นะครับผมแล้วก็พ่อของเขาเป็นเจ้าแสนชัยนะครับผมก็เป็นปอวุฒร้อยนะครับผมแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์นำเข้ามาจากปอวุฒนะครับผมก็ เป็นแม่พันธุ์ VIP อยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ ส่วนตัวเมียนะครับผม ตัวเมียเป็น อันธพาลบวกสายันนะครับผมบวกเดอะฮักนะครับผมเข้ากับพ่อของเขาก็คือเจ้าเพชรมณีนะครับผม นี่นะครับผมโอเคก็ยืนยันสายพันธุ์ให้กับพี่จิตธรรมนะครับผมก็ ตามนี้เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับก็ เบอร์โทร ID Line อยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมก็ใครสนใจก็ โทรมาหรือทักไลน์เข้ามานะครับสำหรับสายปอวุฒร้อยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ